สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่าน มาอัปเดตข้าวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นข้าวเจ้า ที่แม่น้ำอ้อยเฮ็ดเป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะเด้อ เราก็ได้หว่านมาประมาณ เข้าเดือนที่ 3 แล้วค่ะ นะคะ เข้าเดือนที่ 3 แล้ว ตรงที่งามก็งามงามเด้อค่ะทุกคน เบิ่งแล้วก็ชื่นใจเนาะ สองมือเราทำ บ่ได้ไปไสค่ะ อยู่แต่ในทุ่งนา ว่าบ่มีหญ้าบ่คะ มีอยู่เด้อค่ะ เอาออกแล้วก็เหลืออยู่เนาะ ก็สิบ่ออกเบิดปานใด ก็ยังดีค่ะ ที่ได้ข้าวประมาณนี้นะคะทุกคน นี่แหละคือน้ำพักน้ำแรงของเรา พอผลผลิตออกมาแล้ว สิได้ชื่นใจส่ำใดนะคะ เราก็รอดูอีกทีหนึ่ง เป็นหยังคือบ่มีน้ำค่ะ ตรงนี้มันเป็นนี่เนาะค่ะ น้ำไหล น้ำมันสิออกมาจากบ้านแม่นบ่คะ แม่น้ำอ้อยขังไว้บ่ได้อะค่ะ ปิดคันแทนาบ่ได้ คันแทนาขาด ต้องปล่อยลงไปเลยค่ะ ปล่อยให้ลงไปเลย ไม่เอาน้ำขังไว้เด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะ ทุกคนบอกว่า เอ้า เป็นหยังคือจั่งสิบ่มีน้ำแม่น้ำอ้อย <laughs> ต้องปล่อยค่ะ ต้องปล่อยให้มันลงไปเลยเนาะค่ะ พุ้นน่ะ รอสักพักหนึ่งอะ จั่งสิได้ขังน้ำเนาะค่ะ จั่งสิได้ขังน้ำเข้า รอให้ฝนมันไอ้นั่นหน่อยพุ้นนะคะ เพราะว่าคันแทนาเราไม่ไหว มันขาดไปหมดแล้ว <laughs> ขังไว้บ่ได้ค่ะทุกคน ขังน้ำบ่ได้ พอสักพักหนึ่งมันก็ไปคือเก่า อยู่แล้วก็ไปค่ะทุกคน อันนี้ตอนบ่ายเด้อค่ะ มาชมทุ่งนากันบ่ายๆ ว่าอัน ทางนี้ว่าอันพายุเข้า แต่ของแม่น้ำอ้อยพอรินๆ นี่เด้อค่ะ 2-3 วันมานี้รินๆ ค่ะ ตอนกลางคืนก็รินหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็แดดค่ะ แดดจ้าเนาะค่ะทุกคน แดดบ้าง มีเมฆบ้างเนาะค่ะ คันแทนาก็ตัดเด้อ หญ้าที่ถอนไว้ คันแทนาก็ตัดเรียบร้อย แต่กำลังขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ เนาะ เพราะว่าคันแทนาก็ตัดตลอดแหละ ถ้างั้นก็บ่ไหวค่ะ หญ้ามันเยอะเนาะทุกคน ค่ะ ทุกคนก็สิเคยเฮ็ดอยู่ดอกค่ะนา เป็นจั่งใดมาจั่งใด เฮ็ดลำบากบ่ว่าซั่น ทุกคนบอกว่าบ่ลำบากหรอกค่ะ ปล่อยถิ่มไว้เลย หญ้าก็ซ่างว่าซั่น ถึงเวลาเกี่ยวเกี่ยวเลยแม่นบ่ <laughs> แต่แม่น้ำอ้อยบ่เด้อค่ะเด้อ ต้องเอาหญ้าออกก่อน <laughs> นานูน ถ้าหันซั่นบ่ได้ค่ะ มันสิบ่ได้ข้าวนะคะ เราทำนาเราก็ต้องเฮ็ดนานะคะ เพราะว่าแม่น้ำอ้อยมาอยู่บ้านใหม่เนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ช่วงว่างๆ เราก็มานี่ล่ะค่ะ มาถอนหญ้าเฮ็ดนู่นนี่นั่น ตอนเช้า ตอนเย็นเนาะค่ะ ตอนกลางวันเราก็มีเวลาพักผ่อนอยู่นะคะ เอาละนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนมากมาย ที่แวะมาทักทาย แวะเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วชื่นใจชื่นตา ข้าวเพิ่น ข้าวเขาเจ้าเพิ่งเพียงหัวเข่านี่ เจ้าของในท่วมหัวแล้ว <laughs> หม่องงามนะคะ หม่องงามได้ท่วมหัวค่ะ หม่องบ่งามก็เป็นอันอีกประมาณหนึ่งเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ กันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ